ครับครับครับแน่หน่อย อันเห็น ไปหน่อย อ๋อ เราเราเราก็นึกว่าอ่าช่างเทียบ อ่าแล้วก็ช่วยจุนเครื่องเดินหน้าหน่อยโยม อ่าดึงดึงค้างไว้ดึงค้างไว้จะหลุดแล้ว ว่ามันหลุดใส่หน้านะ อ่าโอเค
โอ้มันยาวจัดว่ะ
เอาเข็นท่อออก บอกแล้ว
ครับก็มีอดีตอบตนะครับก็ได้มา ช่วยเหลือนะครับประชาชนที่เดือดร้อนกันอยู่นะครับเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ หมู่หกตำบลหนองสำวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้เมฆที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับเห็นไหมครับดำๆมากันอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีอดีตอบตนะครับดูครับมาแบกเหล็กเลยนะครับที่เห็นอยู่ <laughs> นะครับสำราญอินสิรินะครับก็อดีตอบตมาหลายสมัยนะครับหลายสมัยนะครับก็ได้ลงมือเองเลยร่วมไม้ร่วมมือ
คนนี้ วันผ่านคนนี้ไม่ได้
<laughs> นะครับก็ ชาวบ้านบางส่วนก็มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับพอว่า ในส่วนนี้เป็นจุดศูนย์รวมที่เราจะดึงน้ำออกไปทางคลองระพีพัฒน์นะครับเพื่อสู่บางปะกงนะครับ
มันจะเลื่อน กดไม่ได้กดไม่อย่ายก กดไม่หน่อย ตาตามพูด อ๋อ น้องแม่งไม่แม่งติดเป็น อาจจะตั้งใจให้มันตายตามตก
ครับอ้าวก็เห็นกันนะครับได้ยินเสียงเครื่องนะครับ คิดว่าชาวบ้านในเขตหมู่หกนะครับเขตหมู่หกตำบลหนองสำวังซอยโชคชัยก็ดีใจนะครับชาวบ้านบางคนก็ก่อกระสอบทรายกันก็เห็นได้เครื่องตั้งก็เดี๋ยวเราจะสูบน้ำกันนะครับเราจะสตาร์ทกันหลังจากที่เรา เอาเครื่องลงเสร็จนะครับปฐมฤกษ์นะครับก็จะสตาร์ทเลยแล้วก็จะเดินเครื่องเลยนะครับครับดูเมฆนะครับบนท้องฟ้าก็นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับก็มืด มืดมาอีกแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับที่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับชาวบ้าน ของหมู่หกตำบลหนองสว่างอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับเราจะสูบน้ำออกคลองระพีพัฒน์นะครับ เฮ้ย เบาๆใจเย็น ครับติดแล้วนะครับเครื่องนะครับก็ ติดเอาเลิกเอาชัยนะครับติดเอาเลิกเอาชัย นะครับ ครับ ครับ ก็ ครับ ในซอยโชคชัยก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับโอเค